สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยวิเคราะห์กันนะครับถึงนะประเด็นนะภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับว่าจะมีความเป็นไปได้อะไรต่อไปนะครับ หากสงครามใหญ่ระเบิดขึ้นในตะวันออกกลางนะครับรัสเซียจะเข้ามาช่วยจากทางซีเรียหรือไม่นะครับ หากเกิดนะสงครามตรงนะระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านขึ้นนะครับซึ่งจะผูกโยงนะกับเงื่อนไขว่าสหรัฐนะจะยืนเคียงข้างอิสราเอลในการสนับสนุนทางการทหาร โดยสงครามเดี่ยวๆนะครับระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านนะก็น่าจะสูสีในแง่ของชาติหนึ่งมีอาวุธที่มีเทคโนโลยีระดับสูงนะครับแต่อีกชาติก็มีขีดความสามารถนะครับที่พอจะต่อกรกันได้ มากกว่าสงครามระหว่างอิสราเอลกับฮามาสซึ่งห่างชั้นกันมากทางเทคโนโลยีแล้วก็ยิ่งประกอบกับกำลังทางภาคพื้นดินของทางอิหร่านนะครับ หากเกิดสงครามเต็มรูปแบบที่ทางอิหร่านจะส่งทหารนะทางภาคพื้นดินมาทางที่ราบสูงโกลานนะจากทางซีเรีย ซึ่งเป็นพันธมิตรกันเนี่ยแล้วก็พร้อมแล้วนะครับนะที่จะทำสงครามตรงนะกับอิสราเอลหากอิหร่านเข้าสงครามตรงกับอิสราเอล ดังนั้นนะครับนะแค่เฉพาะอิสราเอลที่ไม่มีสหรัฐหนุนหลังหากทำ นะครับ ศึกสงครามตรงนะกับอิหร่านและพันธมิตรอย่างซีเรียและเฮซบอลเลาะห์ในเลบานอนเนี่ยก็เรียกว่าสมน้ำสมเนื้อ แต่เมื่อมีพี่ใหญ่นะครับอย่างสหรัฐขนอาวุธขนเรือบรรทุกเครื่องบินนะเข้าสู่ตะวันออกกลางมันจึงไม่สมมาตรเท่าไหร่นะครับหากไม่มีมหาอำนาจอย่างรัสเซียหรือจีน เข้ามาสนับสนุนนะทางอาหรับ นะแต่ดูแล้วนะก็ไม่น่าเป็นจีนนะครับนะถ้าจะเข้ามาสนับสนุนทางการทหารนะจีนจะเน้นทางการทูตก็น่าจะเป็นรัสเซียเสียมากกว่า ซึ่งหากสงครามใหญ่ระเบิดขึ้นนะครับระหว่างอิสราเอลและอิหร่านนะซึ่งแน่นอนที่สุดนะครับสหรัฐจะสนับสนุนยืนเคียงข้างอิสราเอลและในที่สุดนะครับรัสเซียก็จะเข้ามาช่วยพันธมิตรนะครับในตะวันออกกลางของพวกเขา นะอย่างซีเรียและอิหร่านอย่างค่อนข้างแน่นอนนะครับเมื่อเวลานั้นมาถึง แล้วรัสเซียนะครับจะมาจากทางไหน นะครับ ก็แน่ชัดนะครับนะพันธมิตรนั่นเองนะคือมาทางซีเรียนะในที่ราบสูงโกลานนะครับที่ครั้งหนึ่งเคยถูกอิสราเอลนะครับยึดครองไป คราวนี้รัสเซียและก็อิหร่านเนี่ยนะจะเข้ายึดนะที่ราบสูงโกลานเนี่ยคืนนะจากทางอิสราเอลนะครับซึ่ง แน่นอนครับนะใช้กองกำลังทางภาคพื้นดินเนี่ยไม่เพียงพอนะซึ่งต้องใช้นะกองกำลังนะทางอากาศและบรรดาขีปนาวุธและโดรนต่างๆนะครับ ซึ่งขณะนี้เนี่ยนะครับทางรัสเซียเนี่ยมีกองกำลังทางภาคพื้นดินนะอยู่แถวแถวที่ราบสูงโกลานอยู่แล้วนะข่าวไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็มี กองกำลังนะของรัสเซียไปตั้งนะที่ตั้งทางการทหารนะใกล้ๆที่ราบสูงโกลานให้เฝ้าสังเกตการณ์นะครับแต่ผมเชื่อว่าในอนาคตนะถ้ามีสงครามระเบิดขึ้นเนี่ย รัสเซียนะครับต้องเข้ามาช่วยนะในพันธมิตรตะวันออกกลางนะครับซึ่งต้องใช้กองกำลังทางอากาศและบรรดาขีปนาวุธและโดรนต่างๆนะครับที่จะเข้ายึดที่ราบสูงโกลานคืนนะครับจากทางอิสราเอล นะครับซึ่งแน่นอนนะครับทั้งหลายทั้งปวงต้องติดตามกันต่อไปเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับเงื่อนไขที่ว่าหากสงครามใหญ่ระหว่างอิสราเอลและอิหร่านระเบิดขึ้นในตะวันออกกลางนะครับ ฟังพิจารณาก่อนนะครับแล้วค่อยเชื่อนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ